ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกับดรกรีนนะคะ แล้วก็พี่เมย์นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ ก็คือจะเป็น VWI 500 นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะทำไมคะรองรับไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานกับแอร์นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยรองรับแอร์นะคะได้ถึง 2 ตันนะคะ หรือว่า 24,000 BTU เยอะเลยนะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นรุ่นนะคะที่ปรับและเพิ่มไฟนะคะ อัตโนมัตินะคะแท้ 100%นะคะ ไม่ว่าไฟจะตกมาไฟจะเกินมาไฟจะกระชากมานะคะ ตัวนี้สามารถที่จะช่วยนะคะในเรื่องการปรับไฟนะคะ แล้วก็ทำให้ไฟเนี่ยมันเสถียรนะคะ แล้วก็จ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้า และทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ภายในบ้านหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต่อกับตัวเครื่องเนี้ยค่ะทำงานได้อย่างปกตินะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวกรองไฟแล้วกันนะคะ หรือว่าเป็นตัวปรับไฟนะคะ เพิ่มไฟนะคะทำให้แอร์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ที่บ้านเราเนี่ย มันจะทำงานได้อย่างปกตินะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะปรับให้เพิ่มให้นะคะทำให้พวกแรงดันนะคะ ภายในบ้านเราเนี่ยจากที่มันตกนะคะ หรือว่าจากที่มันเกินนะคะ หรือว่าจากที่มันกระชากเนี่ย มันก็จะกลับมาทำไมคะทำงานได้อย่างปกติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะ รองรับนะคะ ไฟตกเนี่ยได้ต่ำสุดนะคะ ก็คือ 130 โวลต์นะคะ และยังสามารถที่จะรองรับไฟเกินนะคะ ได้ถึง 280 โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟนะคะ ไวอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะไฟตกไฟเกิน ไฟกระชากมาแค่ไหนนะคะ บอกว่าบ้านอยู่ปลายสายนะคะ เดินสายไกลลากสายไกลนะคะ บอกว่าเปิดแอร์ไม่ได้เลยนะคะ บางทีเนี่ยเปิดเนี่ยก็มีแต่ลมไม่มีความเย็นนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ไปแสดงว่านะคะไฟไม่พอนะคะ หรือว่าจะเบื้องต้นเนี่ยเรียกช่างแอร์มาเช็คแอร์ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเรียกช่างไฟนะคะ มาเช็คไฟก่อนก็ได้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยไฟเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่นะคะ หรือว่าไฟตกอยู่หรือเปล่าไฟเกินอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าไฟตกหรือไฟเกินหรือไฟกระชากเนี่ยก็แนะนำนะคะ มาซื้อเจ้าตัวนี้ไปเลยนะคะ เป็น V-Guard นะคะ VWI 500 ตัวนี้นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะช่วยนะคะ ปรับไฟนะคะ เพิ่มไฟนะคะ และทำให้ไฟที่บ้านเราเนี่ยเสถียรแล้วก็นิ่งอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าไม่อยากให้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านนะคะ เสียหายหรือพังนะคะ เพราะปัญหาไฟตก เพราะปัญหาไฟเกินนะคะ หรือว่าเพราะปัญหาไฟกระชากนะคะ แนะนำนะคะ ให้มาใช้เครื่องกันไฟตก Dr. Green นะคะ ที่เป็น เขาเรียกว่าอินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตกนะคะ เพราะว่าวัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีหนึ่งหน้าจอนะคะ ที่แสดงสถานะนะคะ ทั้งไฟเข้าและไฟออกนะคะ และยังแถมนะคะก็คือถ้าในกรณีนะคะ ไฟเนี่ยที่มันเข้ามาแบบเกินมากๆนะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ ให้เรารู้เลยว่าตอนนี้ไฟเกินนะคะ ก็คือจะขึ้นหน้าจอว่า HI นะคะ หรือว่า High แต่ถ้าในกรณีนะคะ ไฟที่มันเข้ามาเนี่ยต่ำมากๆต่ำจนเกินไปหรือว่าต่ำกว่า 130 โวลต์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นนะคะเป็น LO หรือว่า low ให้เราเลยนะคะ เพราะว่าเราได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยทำไมคะไฟเนี่ยทำไมมันเข้ามาแบบต่ำมากๆนะคะ หรือว่าไฟมันตกต่ำเกินนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยแบบเขาเรียกว่า save ประกันนะคะ ไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมันพังนะคะ เพราะปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าในกรณีที่ทำไมคะไฟเนี่ยมันเข้ามาแบบต่ำมากๆนะคะ แต่ถ้าเครื่องไม่ตัดเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าใน ที่มันต่อกับตัวเครื่องเนี่ยนะคะ มันอาจจะเสียหายหรือพังได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วย save นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าไฟมันเข้ามาแบบต่ำมากต่ำกว่า 130 อย่างเงี้ยมันก็จะตัดนะคะ แต่ถ้ามันเข้ามานะคะ ให้ดีขึ้นหรือว่ามันสามารถที่จะ เข้ามาเนี่ยให้มากกว่า 130 นะคะ แล้วสามารถที่จะปรับให้เพิ่มให้แล้วก็จ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ หรือว่าโหลดต่างๆ เราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติเสถียรเนี่ยนะคะ มันก็จะทำไมคะทำงานอัตโนมัตินะคะ ก็คือจะมีการหน่วงเวลาก่อนนะคะ ก็คือหน่วงเวลาก่อน 10 วินาทีนะคะ แล้วจ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ และทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราทำงานได้อย่างปกติอย่างแน่นอนนะคะ ของเรานะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย V-Guard นะคะมีหลายรุ่นนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่รองรับแอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ 9,000 BTU นะคะ หรือว่าจะเป็นแอร์ 12,000 BTU นะคะ หรือว่าจะเป็นแอร์ 18,000 BTU นะคะ หรือว่าจะไม่ใช้นะคะกับแอร์ 24,000 BTU เนี่ยเราก็มีนะคะ ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันในไลน์นี้นะคะ หรือว่าจะสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานรายละเอียดต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเครื่องนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เนี่ยก็คือจะมีสายไฟนะคะ แถมไปให้ด้วยนะคะ เป็นช่องสายไฟเนี่ยเป็นสายไฟขาเข้า ก็จะแถมไปให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำไหมคะให้ลูกค้าเนี่ยต่อใช้งานง่ายขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือช่องไฟขาออกเนี่ยนะคะ ที่เป็นเอาพุตเนี่ยก็จะมีนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฝาปิดฝาครอบอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะกันนะคะ ไม่ให้เราไปโดนสายไฟนะคะ หรือว่ากันน้ำกันแมลงอะไรเงี้ยเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็จะเขียนนะคะ ทุกอย่างเลยว่าช่องเนี้ยก็คือเป็นสายลายนะคะ สายเป็นสายนิวตันสายอะไรเงี้ยค่ะ คือจะเขียนหมดสายดินอะไรเงี้ยคือจะเขียนให้หมดเลยนะคะ ถือว่าดีมากเลยนะคะ แล้วก็คุ้มค่าจริงๆนะคะ กับ ตัวนี้เนี่ยและที่สำคัญนะคะ ราคามันไม่แพงนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะตัวละเท่าไหร่คะทุกคนคะ 4,500 บาทเท่านั้นนะคะ และสามารถที่จะส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อนะคะ ก็เข้าไปสั่งซื้อผ่านในพวก Lazada นะคะ หรือว่า Shopee นะคะ หรือว่าจะสั่งนะคะ ผ่าน LINE OA LINE Shop Dr. Green นะคะ ก็เข้าไปสั่งกันได้นะคะ สินค้านะคะมีพร้อมส่งนะคะ และเรื่องการแพ็คนะคะ ก็แพ็คอย่างดีนะคะ มีโฟมหนังกันกระแทกนะคะ แล้วก็จะมีพวก เป็นวัสดุกันชื้นนะคะ แล้วก็จะมีพวกน็อตพวกพุกพวกอะไรเงี้ยนะคะแถมไปให้ด้วยนะคะในกล่องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะมีพวกกระดาษทาบเจาะนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแขวนกับผนังได้นะคะ จะติดคู่กับแอร์นะคะ อยู่ข้างในห้องเรานะคะ หรือว่าจะไปติดนะคะ ข้างๆพวก safety cut out อะไรเงี้ย คือสามารถทำได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่ใช้สำหรับแอร์นะคะของ V-Guard นะคะ เป็นรุ่น VWI 500 ตัวนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราเนี่ย V-Guard เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือทำโปรโมชั่นอยู่นะคะ อย่างเช่น 5 kVA นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ตัวละ 7,500 นะคะ ถ้าเป็น 10 kVA ของ V-Guard นะคะ ตัวละ 9,990 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เนี่ย ต้องบอกก่อนนะคะ เป็นราคาพิเศษนะคะส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สินค้านะคะรับประกัน 1 ปีนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Air นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่น 5K นะคะ หรือว่า 10K เนี่ยนะคะ ก็มีการรับประกันให้ด้วย 1 ปีเต็มนะคะ และที่สำคัญนะคะ 5K 10K เราเนี่ยก็คือจะมีเบรกเกอร์นะคะ ที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือจะมีเบรกเกอร์นะคะ ที่เป็น bypass switch แล้วก็เบรกเกอร์ที่เป็น stabilizer เนี่ยอยู่ในตัวนะคะ ก็คือเอาไปใช้เนี่ยก็คือแบบไม่ต้องมากังวลใจว่าคือต้องทำเบรกเกอร์เพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ มีครบเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้านำเข้าก็จริงนะคะ มาจากอินเดีย อินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตกนะคะ เพราะว่าอินเดียเนี่ยบ้านเขาเจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากถูกต้องไหมคะ ก็แนะนำ ให้มาใช้เพราะว่าของเขาเนี่ยก็คือเขาเจอปัญหาจริงถูกต้องไหมคะ แล้วก็เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ เราเห็นว่าแก้ปัญหาได้ บ้านเราเนี่ยนะคะ ก็แบบสบายๆเลย เพราะว่าบ้านเราเนี่ยไฟไม่ได้ตกขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะมาใช้กับบ้านเราได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะที่เป็นของอินเดียเนี่ยวัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะ ทุกรุ่นนะคะ จะเอาไปใช้งานเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าคุ้มค่านะคะ เงินไม่หายอย่างแน่นอนนะคะ หรือว่าตอนนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เป็นเครื่องแก้ปัญหาไฟตก หรือว่าเป็นเครื่องกันไฟตกของดร.กรีนนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะพูดคุยกับเราได้นะคะ ราคาส่งมีนะคะ ราคาพิเศษราคาช่างมีหมดเลยนะคะ และเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเรานำเข้าเองขายเองนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะอะไรเนี่ยมีทุกชิ้นทุกตัวเลยนะคะ อยากได้ตัวไหนนะคะ หรือว่าสนใจอะไรตัวไหนนะคะ อยากได้ตัวไหนเนี่ยสามารถโทรเข้ามาได้นะคะ เข้ามาปรึกษากันนะคะ สอบถามกันก็ได้นะคะ และราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยรองรับแอร์นะคะ ได้ถึง 2 ตันนะคะ หรือว่า 24,000 BTU เนี่ยก็ตัวละ 4,500 เท่านั้นเองนะคะ หรือว่าถ้าจะสั่งนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาสั่งได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 เนี่ย 2229 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 638 2366 นะคะ หรือว่าจะโทรที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2723 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้ ID Line นะคะจะเป็น @ นะคะ DRGREN นะคะ เข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับการใช้งาน รายละเอียดต่างๆ หรือว่าวิธีการติดตั้งของเครื่องก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากแล้วกันนะคะ เป็นเครื่องกันไฟตก